เจาะลึก 5 คาแรคเตอร์ของ Lisa สะท้อนตัวตนที่แตกต่างผ่านอัลบั้ม ALTER EGO นับว่าเป็นอีกหนึ่งการกลับมาที่น่าจับตามองเมื่อน้อง Lisa เปิดตัวคาแรคเตอร์ของเธอที่เป็นตัวแทนของอัลบั้มเต็ม ALTER EGO กับ 5 มุมมองของเธอ อย่าง Roxy Sunny Gigi Speedy และ Vixie ซึ่งวันนี้แอดจะขอพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักแบบเจาะลึกในทุกแง่มุมของทั้ง 5 คาแรคเตอร์นี้ค่ะ โดยมาเริ่มที่คาแรคเตอร์แรกกันเลยค่ะ Roxy คือผู้หญิงที่มีคาแรคเตอร์เสมือนตัวแทนของความเป็นร็อกสตาร์ตามชื่อเพลงที่ได้ถูกปล่อยออกมาของน้อง Lisa โดย Roxy มีความเป็นศิลปินสูง ชอบการแสดงบนเวที ชอบโลกแห่งวงการบันเทิง นอกจากนี้เธอยังชอบการเล่นดนตรี และมีเครื่องดนตรีคู่ใจอย่างกีตาร์อีกด้วยค่ะ ส่วนซุนนี่เป็นเสมือนตัวแทนของผู้หญิงที่รักแสงสว่าง น่าค้นหาและมีความอ่อนโยน อีกทั้งยังชอบความสดใสและความสบายใจเหมือนเพลง Moonlit Floor ขณะเดียวกันเรื่องที่เธอกลัวมีเพียงเรื่องเดียวคือความมืดมนค่ะ และผู้หญิงยุคใหม่เท่าทันโลกที่มาพร้อมกับชื่อกิกกี้ เธอเปรียบเสมือนตัวแทนของเพลง New Woman ชอบความทันสมัย และเรียนรู้ตลอดเวลา ขณะเดียวกันก็มีความขี้เล่นเป็นกันเอง สามารถพูดคุยหรือปรึกษาเธอได้ในมุมสบายๆค่ะ และอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่เปิดตัวแทนของผู้หญิงเท่อย่างสปีดี้ เธอเป็นคนที่ซ่อนความมีสไตล์เอาไว้ให้ดูน่าค้นหา และคาแรคเตอร์ของเธอค่อนข้างจัดจ้านอย่างชัดเจนจากเพื่อนๆในคาแรคเตอร์อื่น เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ชอบแฟชั่น ความฉูดฉาด ตามมาด้วยคาแรคเตอร์สุดท้ายอย่างวิกซี่ โดยคาแรคเตอร์นี้น้อง Lisa เคยตอบว่าชอบวิกซี่ที่สุด ซึ่งนิยามของวิกซี่คือหญิงสาวที่ถูกเรียกหาว่าตัวร้าย หรือการได้ยินข่าวลือว่าเป็นคนไม่ดี แต่เลือกที่เชื่อในตัวเอง และไม่สนใจกับคำพูดของคนเหล่านั้น เป็นคาแรคเตอร์ที่มั่นใจ และไม่มีความกลัวใดๆค่ะ เรียกว่าการคัมแบ็กของน้อง Lisa ในครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ซึ่งในแต่ละคาแรคเตอร์ก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของน้อง Lisa ที่จะพลิกโฉมภาพจำของเธอในฐานะศิลปิน และละทิ้งตัวตนที่เคยยึดติด แล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ผ่าน 5 คาแรคเตอร์ที่จะสะท้อนตัวตนของน้อง Lisa ในอัลบั้ม ALTER EGO ของเธอค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้อง Lisa ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ